และนี่คือจุดไฮไลท์ของสตูลนะคะ ที่เรามาวันนี้เลย
ตอนนี้เราอยู่ที่สันหลังมังกรที่ยาวที่สุดในโลกเลยแล้วกันนะหรือในประเทศพอ ในประเทศพอ ในประเทศพอแล้วกันนะครับในประเทศไทยนะครับมีความยาวทั้งหมด สี่จุดแปด กิโลเมตรที่แล้วลูกเราก็มีความสุขกับการเก็บเหล็กอีกแล้ว โอ้ยเดี๋ยวมันหนีบเอานะเหมือนเดิมเลย อันนี้คือมังกรใช่ไหมครับอันนี้ปูเสฉวนครับ
ใกล้นิ้วแล้วใกล้
ปีดูรูนะ ขอยุพอปุโร
โอ้ย
เดี๋ยวบอกก่อนว่าเราอยู่ที่บ้านบากันเคยจังหวัดสตูล
ตูนใช่เราจะมาดูทะเลแหวกแล้วเราจะมาเจอสันหลังมังกรเมื่อกี้เราไปเจอหินอะไรมา
ย้อยเอ้ย
ไม่ใช่
เราไปเจอหินล้านปีมา
หินหินร้อยล้านปีมา
เอ้ยพาตีกับปูเต็ม
อุ้ย
สุดท้ายเรากำลังจะมากินข้าวลูกก็จะเห็นปลาตีนอยู่นี่อยู่อีก
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาติปลาปลาตีน่ารักมาก
เต็มไปหมดเลย
มันมีกี่นิ้วล่ะ
ฮะ
เฮ้ยนี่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 กำลังไล่กันอยู่สองตัว
มันมีกี่นิ้วปลาตีนมีกี่นิ้ว
เฮ้ยมันดีมากตรงนี้
พามาดูสันหลังมังกรก็มาหลงไหลปลาตีน
คือมันอะบางครั้งมันจะตัวตัวนึงจะกระโดดแต่บางตัวมันจะ
แปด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 
เดี๋ยวเราจะกินข้าวที่นี่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งเรือแล้วก็ไปดู สันหลังมังกรค่ะ
เป็นทะเลแหวกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเลยเจอ
นี่ตอนแรกเรานึกว่าตรงเนี้ยมองเห็นสันหลังมังกรเขาบอกไม่ใช่ตรงนี้เป็นสปาดำ
อืม เฮ้ยเฮ้ยสั่งข้าวกันสั่งข้าวกัน
เราสั่งกะเพราทะเลให้เธอแล้ว
อ๋อสั่งแล้วใช่ไหมเออเอองั้นเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเจอ
ออกเรือ
ไม่จำพาทุกคนก็ได้พาร้อยแก้วไปเจอสันหลังมังกรก่อนตัวมันอยู่ข้างล่างนะร้อยแก้ว
บักเอฟนี่ตัวบักเอฟนี่ปูตัวใหญ่มากเลย
สันหลัง นี่ของเรายังหลงไหลกับปู
เขา พาไปดูจะพาไปดูมังกร
พาไปดูสันหลังมังกรดันมาหลงไหลปลาตีน นี่แค่สันหลังมันแค่นี้แล้วตัวมันอยู่ข้างล่างจะขนาดไหนคิดดูแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
เดี๋ยวเราข้าวเคี้ยวข้าว
เฮ้ยเรากินข้าว โอ้แป๊บนึงนะขอขอกินข้าวกินข้าวก่อนเดี๋ยวยิ้มมาทีเต็มปันเลยอ่ะอันนี้หนูหนูชื่ออะไรนะคะโอ้โหชื่อเต็มด้วยหนูน่ารักบากันเคยนะครับก็ยังมีเพื่อนร้อยแก้วด้วย
อ่ะแล้วแม่ก็กดสามจุดใช่ไหม
อ่าร้อยแก้ว
โอเค
กอดเออจับน้องหน่อย
อ่าคนนี้สูงอ่าไปไกลไปหนึ่งสองปุ๊บ
เออน่ารักน่ารักดีละ
เอาอีกแล้ว
ทริปนี้เราประจนภัยกันเต็มที่มาจังหวัดสตูลทั้งทีเที่ยวต้องให้เต็มที่ใช่ไหมอ้อ
ใช่
ใช่ไหมร้อยแก้ว
ผจญภัย
เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันนะร้อยแก้วว่าร้อยแก้วจะได้เจอสันหลังมังกรตัวเป็นๆไหมสันหลังมังกรที่นี่ได้ชื่อว่ายาวที่สุดใน
โลก
ประเทศก็พอโอเคครับทะเลอยู่ข้างหน้านะเดี๋ยวเราจะต้อง ไปลงเรือกันเดี๋ยวเจอกันที่บนเรือ ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับก็คือเกาะหินเหล็ก อ่า ที่เขาเป็นวงดนตรีชื่อหินเหล็กไฟใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปตรงนู้น แล้วก็แป๊บหนึ่งน้ำมันจะขึ้นมาลึกกว่านี้ไหม
ก็ลึกกว่านี้ก็ประมาณสี่เมตรจบเลย
โอ้โหสี่เมตรนี่ก็สูงท่วมหัวเราเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นกันครับ
นี่นะคะเราถึงแล้วนะคะที่นี่คือเกาะหินเหล็ก
อ่าแล้วความเป็นมายังไงเดี๋ยวเราจะไปพาไกด์ท้องถิ่นเขาอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรแต่ที่เราเดินมาเนี่ยมันก็คล้ายๆเป็นทะเลแหวกอยู่ส่วนหนึ่งเขาบอกว่าเป็นอย่างเงี้ยมาเป็นโอ้โหหลายๆสิบปีแล้วแต่มันก็ยังไม่พัดออกไปแบบให้มันเป็นทะเลลึกๆไม่เป็นนะมันก็ยังคงเป็นทะเลแหวกเป็นสันหลังอย่างนี้
อ่ะฮะ แสดง อันนี้ก็คือแร่เหล็กใช่ไหม
เดี๋ยวต้องไปถามเขาถ้ามันหอยลูกไม่ใช่แร่เหล็ก
หินเหล็กนี่ก็อยู่มานานก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ปี
และถ้าเกิดว่าปีหน้าก็เป็น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ปีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับเนี่ย
พี่คะมันเหล็กยังไงคะ
ก็ที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยเป็นหินทรายนะครับข้างๆเป็นหินเหล็ก จะเป็นแร่เหล็กไม่ใช่เหล็กแท้นะครับแม่เหล็กไม่ดูด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
จะเป็นแร่เหล็ก
มันเหมือนกับคนเอาเหล็กมาวางไว้เลยนะ
ใช่ครับใช่ใช่ ทั้งเกาะเลยเป็นลักษณะนี้หมดเลยครับ
บรรพบุรุษเราก่อสร้างมาตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ย เอ้ยเป็นนี่คือเหล็กจริงๆเหรอ
ก็จะเป็นแร่เหล็กครับเป็นแร่เหล็กจากลาวาภูเขาไฟใต้น้ำเนี่ย
อื
จากอินโดนีเซียครับอินโดนีเซียก็ไม่ใกล้ครับไม่ไม่ไกลก็ประมาณเนี้ยเนี่ยลังกาวีก็อินโดนีเซียเลย
ม อืม ที่แล้วลูกเราก็มีความสุขกับการเก็บเหล็กอีกแล้ว อะไรหนีบอีก ใช่คือทั้งเกาะเนี่ยใครเดินขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้หมด แต่ว่าจะชัดเจนที่สุดคือไอ้ก้อนเนี้ย
ใช่ครับ
อ๋อที่เรามาสร้างไว้ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ ไม่ใช่ ธรรมชาติ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อครับร้อยแก้ว
เรากำลังจะไปสันหลังมังกรนะคะ เขาว่าบอกว่าเป็นสันหลังมังกรที่ยาวที่สุด
ใช่ครับ
ไหนไหน
ในประเทศไทย
โอ้จริงเหรอ
จริงป๊าป๊า
ร้อยแก้วจะต้องไปดูนะ
มีใครทำรองเท้าแตะหาย
<laughs> เออมีใครแล้วเขาคงทำแล้วพัดหล่นลงมาไปทั้งนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูเกาะกันต่อ
และนี่คือจุดไฮไลท์ของสตูลนะคะ ที่เรามาวันนี้เลย
โอ้ยเดี๋ยวมันหนีบเอานะเหมือนเดิมเลย อันนี้คือมังกรใช่ไหมครับ
อันนี้ปูเสฉวนครับ
อ๋อนึกว่ามังกร เรามาสันหลังมังกรแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สันหลังมังกรที่ยาวที่สุดในโลกเลยแล้วกันนะหรือในประเทศพอ
ในประเทศพอ
ในประเทศพอแล้วกันนะครับในประเทศไทยนะครับมีความยาวทั้งหมด
สี่จุดแปดกิโลเมตร
สี่จุดแปด กิโลเมตรโอเคครับแล้วก็เราลงเรือตรงนี้เราจะเดินกันไปถึงตรงนู้นเลยหรือเปล่า
ไปไหมล่ะ
ต้องเดินไปถึงตรงนู้นเลยใช่ไหมครับถึงจะประสบความสำเร็จ
ว่ารู้เลยอันนี้ที่เราอยู่นี่ส่วนหาง
นี่หาง
ครับผมแล้วก็ยาวก็เคี้ยวถึงเกาะนู้นเลยส่วนหัว
หัว ไปกลับนี่ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ถ้าไปกลับก็ใช้เวลาประมาณก็ไม่ถึงชั่วโมงถ้าวิ่ง
อ่ะวิ่งนะ ร้อยแก้วเดี๋ยวป้าจะรอตรงนี้นะครับ หนูไปกับไกด์และเดี๋ยวเราเจอกันไป
ป๊าป๊าไปกี่กิโลมาเนี่ย
ไปตะลังมังกรมา
กี่กิโล
ฮะสี่สี่จุดเจ็ดกิโลเมตร
โอ้โหไม่มีเหงื่อสักหยดเลยเนาะ
ฮะ
ไม่มีเหงื่อสักหยดเลยเนาะ
ลมพัด เหนื่อยมาก นี่เราแก้วจับในหัวใจโอ้โหปลาวิ่งไปเมื่อกี้สันหลังมังกรที่เขาว่าอยู่ตรงเกาะโน้นโอ้โห
โหเต้นแรงมากเลย เต้นแรงอย่างเดียวแต่ไม่ไม่ไม่เร็ว
เหรอเขาคงรู้ว่าเราโกหกมั้ง คือเมื่อกี้เนี่ยความจริงจะไปตรงนู้นครับแต่มันไปไม่ได้เพราะว่าช่วงที่มันไปถึงตรงนู้นสันหลังมันไปถึงตรงนู้นจริงแต่ว่าน้ำมันขึ้นสูงเท่าไหร่น้ำสูงเท่าไหร่พี่
ก็สี่เมตร
สี่เมตรที่ต้อง เป็นไตกีฬานะ
ไม่อ้าว หมายถึงว่าเราเราเราไม่ได้เดินได้ทั้งวันถูกไหม
ใช่ครับ
เราเดินได้เฉพาะช่วงบ่ายสองเป็นต้นไป
ใช่
ก็คือถ้ามาก่อนบ่ายสองก็คือสี่เมตร
แล้วแล้วอย่างนี้เรือวนไปรับผมตรงนู้นเลยได้ไหม
ได้ครับได้
สู้ไม่สู้
อ๋อ
เพื่อนเลยตรงเนี้ย
ไปให้ถึงฝั่งนู้นเลยไหม
ตรงนี้สูงใช่
ไปได้ ไปไหม
ไม่ไป
ไม่ไม่ไป
แม่หนูเจอปูเสฉวนเนี่ยแต่ว่ามันอยู่ข้างในเนี่ยค่ะ
ภูใจชวนอยู่ก็ได้
เรามาได้ครึ่งทางแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเกาะหาดทรายดำต่อ
เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บ
แรง
เอาไว้ใช้ต่อเพราะฉะนั้นเราควรขึ้นเรือได้แล้วใครว่ารูปหัวใจอยู่ไหมเนี่ย โอเคอ๋อพอยัง พอยังถ่ายรูปพอยัง ไปสลังมังกร มังกรหมดแรงแล้วไปเดี๋ยวเราไปที่หาดทรายดำกันต่อครับ ไปแก้วมา
ป๊าป๊าถึงยังเนี่ย
ถึงแล้วมาเถอะ
อ้าว โอ้ย
ไม่ต้องเลยลงไปเลยนี่หาดทรายดำลงไป
เชือก
แล้วไปดูซิว่ามันดำกว่าที่อื่นยังไง
เพราะว่าที่นี่แดดมันแรงทำให้ตัวตัวเราดำบ่อย
ทำให้แสะทรายมันก็เลยดำเพราะแดดที่นี่แรงกว่าที่อื่นนี่เราก็โทรความเป็นเท้าเหล็กอยู่ด้วยเลยเนี่ย
ใช่
ร้อยแก้วตรงไหนครับพี่ที่ว่ามันดำ
ข้างหน้าเลย เขาบอกว่าข้างหน้าจะเป็นหาดทรายดำ
หาดทรายดำ อ๋อเขาบอกข้างหน้าจะเป็นหาดทรายดำ
จริงด้วย ฟ้าดำจริง
ดำแค่ไหน ไม่ใช่นี่มันเปลือกหอยเหมือนเดิม
ๆนู่นเห็นไหม
เฮ้ยดำจริงๆแต่มันดำเป็นบางช่วงนะ
ขวาขวาดูขวา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ขวานั่นดำเลยนี่ อ้าวขี้โคลน ไปแก้วไปขึ้นมานี่ก่อน นั่นมันขี้โคลน เออนั่นมันขี้โคลนต้องไปดูดิเอาดำๆเอาจริงเดี๋ยวเราจะมาดูสิว่าหาดทรายดำมันจะดำกันแค่ไหนแต่ตอนนี้แม่หนูก็กลัวดำมากแล้วไปเร็วๆอ้าวนี่มันก็ทะเลแหวกเหมือนกันนี่
อุ้ยอุ้ยนี่
สนามบอล อ๋อ อันนี้จะออกแนวกว้าง คือมังกรตัวนี้อ้วน แต่มันมีคนเดินมาแล้วดูคนหนึ่งนี่ อ๋อ กลุ่มเมื่อกี้เข้ามาก่อนเรา ถอยหลังมาหน่อยถอยหลังมาหน่อยเห็นไหมไหมป้าบังคับได้ลงมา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 แน่ โอ้โหบินล่อให้เราเห็นเลยเว้ย โต้ลมโต้ลมแบบบินโชว์บินโชว์ อ่าป้าเช่ามาไงแป๊บเดียว
สี่
มันเป็นเหยี่ยวใช่ไหมครับ
เป็นเหยี่ยวเป็นสี่ครับ
เห็นไหม
เหยี่ยวเนี่ยจะสี
เอ็มซี
เห็นไหมคะ
ขาวใหญ่
อ๋อเหยี่ยวสีขาวใหญ่ แต่ตัวนี้ท่าทางจะไม่ค่อยมีแรงบินไม่โต้ลมเลย ไม่ขึ้นไปเลยอ้าว
ยังหาอะไรกินไม่ได้
ไปครับพี่พาลิมเดี๋ยวช่วยอธิบายเรื่องไอ้ทรายจริงๆให้ลูกผมฟังหน่อย
อยากลองอยากลอง
อยากลองเหรอ
อยากลอง
อยากลองอยากลองอะไรทาตัวจะทาอะไรนะ
ครับ
ทาแขนมันที่เขาแล้วแหละพอแล้ว เธอ
เออทำโปะหน้าเขา
เนี่ยเอาเอาเอาแบบนี้นะครับเอาแบบนี้
เดี๋ยวก่อนทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
เนี่ย
อ่ะค่ะ โอเค
พอเรากดด้านล่างเนี่ยมันจะผสมหอยอยู่ ด้านบนเนี่ยจะเป็นเนื้อทรายดำหมดเลย
โอเคค่ะ
เราก็ต้องนวดนวดก่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ทำเหมือนทำโรตี
ใช่ครับ ทาแขนเลย
ทาแขนเลย
ครับ
คือมันนุ่มแต่ว่ามันมีความหยาบนิดนึง
มีความหยาบนิดนึง
คือมันคือทรายไง
มันคือทรายแหละก็ให้ร้อยแก้วเดินลงน้ำไปคนเดียวเพื่อไปล้างแขนกับพี่ไกด์พาลิม หลังจากที่แบบว่ามาปุ๊บเนี่ยทำให้ชุมชนเขามีรายได้แล้วก็คนไทยด้วยกันก็ต้องอุดหนุนช่วยเหลือคนไทยด้วยกันก็มาเที่ยวเที่ยวแล้วได้อะไรเราก็ได้ความสุขได้ความรู้ทางไกด์เขาได้รายได้ด้วย
ทรายดำพอกผิวมาร้อยแก้วพอกแล้ว
ไหนลองมาจับดู
อารมณ์ลูก
เอาล้มล้มล้มตรงไหนอ่ะอันนี้คือ
ค่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลองลองดูเออเนี่ยโอ้โหสุดยอด
จริง
ลองดูครับลอง
เนียนขึ้น
แล้วทำไมเขาไม่เอาไปขายกัน
อ่าไม่ได้ไม่ได้ธรรมชาติใช่ห้ามเลย
ห้ามใช่ไหม
ไกด์ของเราแก้วชื่อ
ฮาลิน
พาลิม
ฮาลิน
พี่พาลิมนะครับแล้วเมื่อกี้เราได้คุยกับพี่พาลิมไปว่าทางเนี้ยเป็นคนอิสลามร้อยเปอร์เซ็นต์ภาษาที่ใช้คือภาษาไทยนั่นแหละแต่ว่า
ก็คิดว่าภาษาอิสลาม
ภาษาอิสลามมันก็ต้องเป็นภาษาของเขาเขาใช้ภาษาอะไรนะครับ
สามลาอยู่ครับ
มาลายูถ้าเกิดว่ามาลายูคือคุณถ้ามาลาไอคือฉันอะไรไม่ใช่อ่ะแล้วแก้วลองพูดตามพี่เขาดิได้ไหม อ่ะลองพูดสักครั้งนะครับ
Budak ni tengok ya.
เดี๋ยวมานี่
<laughs> ไม่ใช่
เดี๋ยวมานี่
จบภาษาอังกฤษแล้วอ่า
เดี๋ยวมานี่เกาะอยากอะไร
เดี๋ยวมานี่ก็อย่า
เดี๋ยวมานี่กายอ่ะ
Budak ni
โอ้
Budak ni
บูดอนนี่
tengok ya.
เด็กก็ยา
โอ้
Tengok ya. ยากครับยาก
ยากจริงแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าอยากจะรู้นะอยู่ที่นี่สองปีฝากสักครั้งหนึ่งครับให้ลูกผมปิดคลิปหน่อยบอกว่าเจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับอ้าว
Pi dulu nah.
ปีดูรูนะ
Pi Payung pak pula.
ขอยุปอปุโล
โอ้ โอเค แปลว่าโชคดีเจอกันใหม่คลิปหน้า และแก้วฝากเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe อย่าลืมกดระฆังด้วยนะคะ บ๊ายบายมาตอนนี้ไว้กูหรอกมาตอนนี้ไว้กูหรอก
นมกันก็เลยแบ่งกันนะน้าก็ดีใจที่อุตส่าห์ดูช่องลูกน้าด้วยนะ ขอบคุณมากครับ
หนูติดตามแล้ว
เอ้ย ติดตามแล้วนะ ดีใจนะ
กระดิ่งด้วยนะ